รู้ทันทิศทางดอกเบี้ย ปรับพอร์ตโลกผันผวนกับกองทุนเด่น KFIX Plus A เมื่อนักลงทุนคาดเดาทิศทางเศรษฐกิจโลกได้ยากขึ้น และไม่อยากให้พอร์ตลงทุนได้รับผลกระทบ สินทรัพย์อย่างตราสารหนี้ช่วยได้จริงหรอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบ พร้อมอัปเดตมุมมองจากคุณธีรุตอัศวมงคลกุล KAsset Investment Expert กันเลย เพราะตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทั้งจากสงครามการค้าและความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อ ในสภาวะที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาคือการปรับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางประเทศต่างๆ โดยเฉพาะของเฟดที่สะท้อนถึงแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง สัญญาณนี้เห็นได้จากการรายงาน dot plot ของเฟดที่สะท้อนการคาดการณ์ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในปีนี้ เมื่อเรากำลังอยู่ในยุคดอกเบี้ยขาลงไปพร้อมๆ กับการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่คาดเดาได้ยาก ตราสารหนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ควรมีติดพอร์ตเอาไว้ เพราะถึงแม้ความเสี่ยงจะต่ำแต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝาก นอกจากนี้ในกรณีที่ดอกเบี้ยปรับลดลงในระยะข้างหน้า กองทุนจะได้รับประโยชน์จากราคาตราสารปรับขึ้น ซึ่งทาง KAsset ก็มีกองทุน KFIX Plus A กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ภาคเอกชนคุณภาพดี มีการกระจายการลงทุนบางส่วนไปตราสารหนี้ต่างประเทศ เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น มีทีมผู้เชี่ยวชาญในตลาดตราสารหนี้ไทยและต่างประเทศคอยคัดเลือกการันตีด้วยรางวัลมากมาย ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองของ Fund Guru จาก KAsset Investment Expert ที่มีต่อตราสารหนี้อย่าง KFIX Plus A กันดีกว่า
ดอกเบี้ยทั่วโลกเข้าสู่ขาลงขณะที่เศรษฐกิจไทยเผชิญความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ การลงทุนในตราสารหนี้จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ และมีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่าเงินฝาก KAsset แนะนำกองทุน K-Fix Plus A ซึ่งมุ่งเน้นการลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางและยาวที่มีคุณภาพสูงและสภาพคล่องดี โดยตราสารหนี้ภาคเอกชนในพอร์ตมีเครดิตเรตติ้งเฉลี่ยที่ A+ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ นอกจากนี้กองทุนยังหาโอกาสสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมจากการลงทุนใน ETF ตราสารหนี้ต่างประเทศในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับพอร์ตการลงทุน และสร้างโอกาสในการทำผลตอบแทนที่มากขึ้น K-Fix Plus A จึงเป็นกองทุนที่ควรมีติดพอร์ต ท่ามกลางสภาวะดอกเบี้ยขาลง และเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูง ทั้งนี้หากอัตราดอกเบี้ยลดลงตามที่คาดการไว้ กองทุนจะได้รับประโยชน์จากการปรับตัวขึ้นของราคาตราสาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนของกองทุนอย่างมีนัยสำคัญ
ใครที่สนใจลงทุนในตราสารหนี้ทาง KAsset ก็มีให้เลือกถึง 4 กองทุน KFIX Plus A ลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวในไทยและต่างประเทศ KFIX A ลงทุนตราสารหนี้ในระยะกลางถึงยาวในประเทศเท่านั้น KFIRMF ลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวในประเทศเท่านั้นพร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษี KESGSI ไทย ESG เน้นตราสารหนี้ภาครัฐเพื่อความยั่งยืนพร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษี สามารถลงทุนแบบ DCA ได้แล้ววันนี้ผ่านแอป KMyFund ตัวช่วยที่เปลี่ยนการลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม KAsset เอาไว้นะ Fund Perspective กับ KAsset